สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นการเมืองไทยนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจบทสรุปของยุคสมัยที่ทรงอำนาจมากกว่า 12 ปี ของพี่น้อง 3 ปอ ซึ่งก็คือโครงสร้างอำนาจหลักเลยหลังรัฐประหารปี 57 แล้วก็ดูเหมือนว่า กำลังจะเดินทางมาถึงฉากสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นฉากจบที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีบทสรุปที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ประเด็นนี้เลยครับที่น่าสนใจที่สุด คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่า ในขณะที่น้องสองคนเหมือนจะได้ลงจากอำนาจไปแบบสวยๆ หรือที่เรียกว่า soft landing
อืม
แต่สำหรับพี่ใหญ่คนโตอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสถานการณ์มันกลับซับซ้อนกว่านั้นมากทำไมเส้นทางของพี่น้องสามคนถึงได้ต่างกันขนาดนี้ครับ ทั้งที่ก็มาจากรากฐานเดียวกันแท้ๆ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยค่ะ คือก่อนจะไปถึงพลเอกประวิตรเราอาจจะต้องเข้าใจภาพรวมก่อนว่า 3 ปอเนี่ยคือกลุ่มพี่น้องทหารที่ผูกพันกันแน่นแฟ้นมากอะมาจากหน่วยทหารเสือราชนี ซึ่งก็เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ชั้นยอด ความผูกพันตรงนี้แหละค่ะที่เป็นรากฐานอำนาจของพวกเขาเลย
อ๋อ เหมือนเป็นพี่น้องร่วมสาบานในทางการเมือง
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ทีนี้พอมาดูการลงจากอำนาจปอน้องเล็ก
อืม
คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้คือไปได้ไกลที่สุดเป็นนายกถึง 9 ปีเต็ม สุดท้ายท่านก็ได้ปิดฉากเส้นทางการเมืองแบบ ต้องเรียกว่าสมบูรณ์แบบเลย ด้วยการไปรับตำแหน่งองคมนตรี
ถือว่าเป็นการลงจากหลังเสือที่สง่างามมาก
ใช่ค่ะ ไม่มีเรื่องวุ่นวายอะไรตามมาเลย
แล้วพอกลางล่ะครับพลเอกอนุพงษ์สาเผ่าจินดาหรือปอป๊อก
ปอป๊อกพลเอกอนุพงศ์นี่ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันนะคะ ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ครองตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ สิ่งที่ท่านทำก็คือการวางรากฐานอำนาจในกระทรวงมหาดไทยเอาไว้แบบเหนียวแน่นมากๆ ตั้งแต่ระดับล่างไปจนถึงระดับปลัดกระทรวงในปัจจุบันเลย
โอ้โห
พอถึงเวลาท่านก็วางมือทางการเมืองไปแบบเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก คือทิ้งมรดกเครือข่ายเอาไว้เบื้องหลัง
พอฟังแบบนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ สองคนแรกลงจากเวทีไปอย่างราบรื่นมากจริง ๆ ตัดภาพมาที่พี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ยังอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ทำไมเส้นทางของท่านถึงดูขรุขระกว่าน้องๆมากนะครับ ในข้อมูลใช้คำว่า ท่านกำลังหาทางลงอย่างสง่างาม
อืม
มันหมายความว่ายังไงครับคำนี้
คำว่าหาทางลงเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องเลย มันบ่งบอกว่าการลงจากอำนาจของท่าน มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเหมือนน้องๆ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องจัดการอย่างระมัดระวังมากๆ มีการยืนยันแล้วนะคะว่าจะยังเป็นหัวหน้าพรรคต่อไป แต่จะไม่เป็นแคนดิเดตนายกอีกแล้ว
อ๋อ
นี่คือสัญญาณแรกของการค่อยๆ ลดบทบาทตัวเองลง
ในแหล่งข้อมูลมีคำเปรียบเทียบที่ผมว่าตรงพลังมากเลยนะครับ เขาบอกว่าท่านเป็นเหมือนเจ้าป่า
ค่ะ
ที่พอเริ่มป่วยหรืออ่อนแรงลง สิงสารสัตว์ก็เงียบ ป่าทั้งป่าก็เงียบสงบไปเลย มันสะท้อนภาพอะไรในพรรคพลังประชารัฐครับ
เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ในยุคที่ท่านรุ่งเรืองพลเอกประวิตรคือศูนย์กลางอำนาจจริง ๆ เป็นเหมือนไข่แดงที่ทุกกลุ่มก๊วนทุกขั้วอำนาจต้องวิ่งเข้าหา
ครับ แต่เมื่อเจ้าป่าเริ่มส่งสัญญาณว่าจะพักพลวัตต่างๆ ในพรรคก็เปลี่ยนไป การต่อรอง การวิ่งเต้นต่างๆ ก็ลดความเข้มข้นลงอย่างเห็นได้ชัดเลย บทบาทของท่านตอนนี้จึงเปลี่ยนจากการเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุด มาเป็นการประคับประคองพรรคเพื่อส่งไม้ต่อให้คนรุ่นใหม่
การที่คุณตรีนุชเทียนทองเข้ามาเป็นเลขาธิการพรรคก็คือส่วนหนึ่งของแผนนี้
ใช่ครับ คือความพยายามจะสร้างพรรคให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่พรรคที่ผูกติดกับบารมีของคนคนเดียวอีกต่อไป
น่าแปลกนะคะ จากคนที่เคยถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจตัวจริงเลยนะ คุมทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้สถานการณ์มันพลิกผันมาถึงขนาดนี้ได้ล่ะครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีชี้เป้าไปที่ช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ คือระหว่างปี 2565 ถึง 2566 ว่ากันว่าเป็น 2 ปีแห่งวิบากกรรมของพลเอกประวิตรอย่างแท้จริงเลย มันมีหลายปัจจัยถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน จนสั่นคลอนบารมีของท่านอย่างรุนแรง
โอ้โห2 ปีแห่งวิบากกรรม เรามาค่อยๆ แกะรอยกันหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเวลานั้น
ได้เลยค่ะ เรื่องแรกที่ใหญ่แล้วก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างที่สุดก็คือความพ่ายแพ้แบบถล่มทลายในการเลือกตั้งปี 66
ครับ
ต้องไม่ลืมว่าพรรคพลังประชารัฐเคยตั้งเป้าหมายไว้สูงลิ่วเลยนะคะ ระดับ 150ถึง170 ที่นั่งเลย
ผมยังจำตัวเลขนั้นได้เลยครับ เป็นเป้าที่ดูทะเยอทะยานมากๆตอนนั้น
ใช่ค่ะ แต่ผลที่ออกมาคือได้สสมาแค่ 40 ที่นั่งเท่านั้น
หายไปเยอะมาก
หายไปกว่า100ที่นั่ง มันไม่ใช่แค่พลาดเป้า แต่มันคือการพังทลายของความคาดหวัง และมันสั่นคลอนสถานะผู้จัดการรัฐบาลของท่านอย่างรุนแรง จุดนี้คือจุดเริ่มต้นของวิบากกรรมทั้งหมดเลยก็ว่าได้
แล้ววิบากกรรมที่2คืออะไรครับ เป็นผลพวงจากความพ่ายแพ้หรือเปล่าครับ
เป็นเรื่องภายในพรรคเต่งที่ปะทุขึ้นมาค่ะ คือความขัดแย้งที่รุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องมาตลอด คือพลังประชารัฐเป็นพรรคที่เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มก๊วนต่างๆ พอศูนย์กลางอำนาจเริ่มอ่อนแอ สงครามย่อยๆ ภายในก็เกิดขึ้นทันที
อืม
และมีข้อมูลหนึ่งที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ดีมาก คือพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่เปลี่ยนเลขาธิการพรรคบ่อยที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคใหม่เลยค่ะ
โอ้โห พอไล่รายชื่อเลขาธิการพรรคแบบนี้แล้ว เพิ่งเห็นภาพชัดเลยว่ามันวุ่นวายขนาดไหน ตั้งแต่คุณอุตตมะ คุณสนธิรัตน์ร้อยเอกธรรมนัสมาจนถึงคุณไพบูลย์แล้วก็คุณตรีนุช
ใช่ค่ะ
มันแทบจะเป็นเก้าอี้ดนตรีเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือภาพสะท้อนสงครามย่อยๆ ภายในพรรค การเปลี่ยนจากสายเทคโนแครตของคุณอุตตมะสาวนายน มาเป็นสายกำลังอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แล้วก็วนไปที่สายบ้านใหญ่อย่างคุณสันติพร้อมพัฒน์จนมาถึงคุณตรีนุชเทียนทอง มันบอกเราว่าศูนย์กลางอำนาจของพรรคแกว่งไปมาตลอดเวลา ไม่เคยมีใครคุมเกมได้เบ็ดเสร็จจริง
เป็นอาการของบ้านที่เสาหลักเริ่มสั่นคลอน
ๆ ว่าอย่างนั้นเลยค่ะ
พ่ายแพ้เลือกตั้งความขัดแย้งก็รุนแรงขึ้น มีอะไรที่หนักหนาสาหัสกว่านี้อีกไหมครับ
มีค่ะ และเรื่องนี้น่าจะส่งผลกระทบทางใจต่อท่านรุนแรงที่สุด นั่นคือการถูกคนสนิทที่ไว้วางใจหักหลัง แหล่งข้อมูลใช้คำที่รุนแรงมากว่า ท่านกระอักเลือดเลยทีเดียว
กระอักเลือดโหคำนี้แรงมากนะครับ มันสะท้อนความเจ็บปวดในทางการเมือง หรือเป็นเรื่องความรู้สึกส่วนตัวที่ถูกคนไว้ใจหักหลังครับ
คิดว่าเป็นทั้งสองอย่างเลยค่ะ ในทางการเมืองคือการเสียกำลังคน มีคนสนิทข้างกาย 3 คนที่แยกตัวออกไปตั้งพรรคใหม่
ครับ
แล้วก็ดูดสสของพรรคไปด้วย มันคือการตัดแขนตัดขาตัวเอง แต่ในทางความรู้สึกสำหรับคนที่เป็นพี่ใหญ่ที่ดูแล ปกป้อง ฟูมฟักคนอื่นมาตลอดชีวิต การมาเจอเรื่องแบบนี้มันคือพิษบาดแผลที่ร้ายแรงมาก มันทำลายภาพลักษณ์ของผู้มีบารมีที่ทุกคนต้องเกรงใจ
เหมือนโดนแทงข้างหลังจากคนที่เคยอุ้มชูมากับมือ ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ ผมจำได้ว่ามีเรื่องคลิปเสียงออกมาในช่วงนั้นด้วย
ใช่ค่ะ มีประเด็นคลิปเสียงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นการพูดคุยเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในกระทรวงมหาดไทย ซึ่งถึงแม้จะมีการปฏิเสธว่าเป็นแค่เสียงคล้าย แต่มันก็สร้างแรงกระเพื่อมแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของท่านเสียหายไปไม่น้อยเลย
จากที่เคยเป็นผู้มีอำนาจหลังฉากที่ดูน่าเกรงขาม ก็กลายเป็นเป้าให้คนวิพากษ์วิจารณ์ได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ยังมีกรณีของบิ๊กโจ๊กอีกที่ดูเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งฟางเส้นสุดท้าย
กรณีของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนี่น่าสนใจเป็นพิเศษค่ะ เพราะในอดีตคนมักจะมองว่าท่านเป็นหนึ่งในคนที่พลเอกประวิตรให้การสนับสนุน แต่การออกมาเปิดประเด็นเรื่องต่างๆ ในวงการตำรวจ มันเหมือนการส่งสัญญาณว่าร่มเงาของพี่ใหญ่ได้ไม่ได้คุ้มครองทุกคนได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
อ๋อ
มันคืออีกหนึ่งรอยร้าวที่แสดงให้เห็นว่าบารมีของท่านกำลังถูกท้าทายจากทุกทิศทุกทางจริง ๆ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่า ปัจจัยลบมันเข้ามาจากทุกทิศทุกทางเลย ทั้งเรื่องนอกบ้าน เรื่องในบ้าน เรื่องลูกน้อง เรียกได้ว่าเจอพายุรอบด้าน
ภาพใหญ่ของการเมืองไทยในปัจจุบัน จะเห็นว่าภูมิทัศน์การเมืองมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ข้อมูลที่เรามีชี้ว่าไม่มีที่ยืนสำหรับพรรคเล็กอีกต่อไป พรรคขนาดกลางเองก็อยู่ยากขึ้น
ครับ
พรรคพลังประชารัฐที่อำนาจของศูนย์กลางอ่อนลง ก็กำลังเผชิญกับความท้าทายนี้ไม่ต่างกัน
ในข้อมูลมีประโยคหนึ่งที่ผมอ่านแล้วต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย คือมีคนปิดทางเข้าป่า เพื่อไม่ให้คนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากพลเอกประวิตรเหมือนเดิมแล้ว ประโยคนี้บอกอะไรเราครับ ใครคือคนปิดทางเข้าป่า
มันเป็นประโยคที่สะท้อนภาพได้คมคายมากค่ะ ป่าในที่นี้ก็คือศูนย์รวมอำนาจและผลประโยชน์ที่เคยมีพลเอกประวิตรเป็นเจ้าป่า ในอดีตป่านี้เปิดกว้างให้ใครต่อใครเข้ามาพึ่งพิงบารมีได้ แต่คำว่ามีคนปิดทาง มันบอกเราว่าหนึ่งคือบารมีของเจ้าป่าคนเดิมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
อืม
2 คือมีศูนย์อำนาจใหม่หรือกลไกอำนาจอื่นที่สามารถเข้ามาขวางกั้นได้แล้ว อำนาจต่อรองของท่านจึงลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
บทบาทของท่านจากนี้ไปจนถึงการเลือกตั้งปี 2569 ก็เลยน่าจะเป็นแค่การประคองพรรคให้ไปต่อได้เท่านั้น
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ผู้กำหนดเกมหลักอีกต่อไป
เท่ากับว่าบทบาทในฐานะผู้ทรงอิทธิพลเบอร์หนึ่งได้จบลงแล้วจริง ๆ
อาจจะพูดได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่บทบาทใหม่ค่ะ คือการเป็นปูชนียบุคคล หรือผู้ใหญ่ที่คอยให้คำปรึกษา มากกว่าจะเป็นผู้บัญชาการที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนในอดีต
สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากของการปิดฉากตำนาน3ปอที่กินเวลายาวนานกว่าทศวรรษ น้องสองคนอย่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงศ์สามารถลงจากเวทีไปได้อย่างราบรื่นและสง่างาม ในขณะที่พี่ใหญ่คนโตอย่างพลเอกประวิตรกลับต้องเผชิญกับบทสุดท้ายที่ท้าทายและซับซ้อนที่สุดในชีวิตการเมืองของท่าน
ถูกต้องค่ะ และเส้นตายที่สำคัญก็คือการเลือกตั้งครั้งหน้าในปี 2569 ซึ่งข้อมูลจากหลายแหล่งก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า นั่นน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดบทบาททางการเมืองอย่างเป็นทางการของพลเอกประวิตรและจะเป็นการปิดบัญชีตำนาน 12 ปีของ 3 ป
ถือเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยทางการเมืองที่สำคัญมากยุคหนึ่งของประเทศไทยเลย
ใช่เลยค่ะ
ครับ และเมื่อเรื่องราวทั้งหมดนี้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ใหญ่ และน่าขบคิดสำหรับอนาคตการเมืองไทยนะครับว่า เมื่อเจ้าป่าคนเดิมกำลังจะจากไป และป่าแห่งอำนาจนี้กำลังจะเปลี่ยนเจ้าของ ใครหรือกลุ่มอำนาจใหม่กลุ่มใดที่จะก้าวเข้ามาเติมเต็มสุญญากาศนี้ และระบบนิเวศทางการเมืองของไทยนับจากนี้ไป จะมีหน้าตาเป็นอย่าง